ครับผมก็วันนี้นะครับก็เป็นงาน
ครับ
Launch Event นะครับผมของ
ครับผม
Oppo A93 ครับซึ่งก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเนาะเพราะตอนแรกของเราเป็น Oppo A92 ครับ
อันนี้ก็อัปเดตไปอีกขั้นหนึ่งครับผมซึ่งสเปคเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหแรงมากๆนะครับผมมีแบบวันนี้เราก็ได้มาแบบบอกสเปคกับทุกๆคนด้วยไม่ว่าจะเป็นพี่แพตตี้พี่แบงค์แล้วก็เราสองคนครับผม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้ลองเราชอบฟังก์ชันไหนมากที่สุดคะของ A93
สำหรับฟลุกชอบเรื่องของสเปคการเล่นเกมอะครับความไหลลื่นเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับแรม8กิกแล้วก็ตัว
ครับ
ROM เนี่ย128กิกเรียกว่าเล่นเกมเนี่ยไหลลื่นแบบลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยเหมาะกับพวกเราทั้งสองคนมากๆครับ
ครับผม สำหรับผมก็ชอบระบบปฏิบัติการของกล้องครับผมกล้องเขาโอ้โหอัปเดตขึ้นไปเยอะมากมีระบบแบบ มีโหมดต่างๆเพิ่มเข้ามามากมายเลยเดี๋ยวอยากให้ทุกคนไปลองแบบลองซื้อมาแล้วก็ลองใช้ดูครับเยี่ยมจริงๆครับเยี่ยมจริงๆ
แล้วตอนนี้นี่คือแอบถ่ายรูปเก็บไว้ในโทรศัพท์ให้แฟนๆรอเล่นกันถ่ายหรือเปล่า
<laughs>
จริงๆก็ถ่ายไว้ครับเพราะว่าเราได้ลองเล่นกล้องแล้วแต่ว่ามันเป็นแบบว่ากล้องของ
ครับ กล้องของ
ทีมงานเขาต้องไปขอจากเขาอีกทีหนึ่งครับ
ทีมงานครับผม คาดว่าเดี๋ยวรูปนั้นจะถ่ายเดี๋ยวเราจะถ่ายแกงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรอดูกันนะครับไปรอดูกัน
ครับ
แล้วอัปเดตหน่อยสิเห็นปล่อยตัวโปสเตอร์งาน fan meeting คู่มาแล้ว
ครับผม
อืม
ก็ตื่นเต้นมากครับสำหรับการปล่อยโปสเตอร์นี้ออกมาเพราะว่าเป็นคอนเซปต์ที่เรียกได้ว่าผมบอกว่าเนาะเราก็เกินความคาดหมายเพราะแบบ
ใช่
ไม่คิด หวังว่าแฟนๆคงแบบจะชอบเพราะในมุมของแบบ
จริงๆแฟนๆเขาไม่ได้จริงๆแฟนๆเขาไม่ได้ คาดว่าเราจะมาในธีมแนวแบบบู๊แนวแบบสายลับขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือตอนแรกเห็น
ครับผม <laughs>
feedback ก็ทุกคนก็แอบตกใจว่าแบบเอาแล้วนี่เราต้องแต่งตัวยังไงไปงานของมิตรคู่นี้ดีอะไรเงี้ยครับผม
เห็นน้องฟลุ๊กมาเปิดรูปให้ดูแบบว่าแฟนๆจะแต่งรูปเป็นนาตาชาลามานอฟอะไรมา <laughs> อะไรนะฮะ
นาตาชาโรมานอฟไปเพราะวันนั้นเราจะมาธีมนี้จริงๆครับก็ต้องรอดูฮะ
ผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะฮะอยากเห็นเหมือนกัน
ครับผม
อันนี้เหลืออีกกี่รูปคะที่จะต้องรอปล่อย
โอ้ก็เรียกได้ว่าเหลือหลายรูปแล้วก็เป็นมีทั้งวิดีโอตัว teaser ของงานเราด้วยครับยังไงก็ฝากติดตามอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม อยากให้แฟนๆรอติดตามครับผมเราก็มีอะไรที่แบบเราเต็มที่มากคือสำหรับปีนี้เราอยากจะให้ทุกคนได้มาสนุกได้มาแบบเฮ้ย คิดว่าแบบเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในตัวของโอมฟลุ๊คอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
อันนี้คือเปิดให้จองบัตรเมื่อไหร่
ปลายเดือนนี้ครับผมปลายเดือนนี้ครับ
ใช่ครับปลายเดือนนี้ครับผมก็จะเปิดจองบัตรนะครับตอนนี้เนี่ยมีทั้งแบบสำหรับใครที่ไม่ได้มาดูก็สามารถซื้อบัตรเป็น
ครับผม
live stream ได้เพราะเราก็จะมี live stream ให้แฟนๆได้ดูด้วยครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ
อย่างของโอมอะค่ะเห็นมีปล่อยรูปเบื้องหลัง
ครับผม
ละครใหม่ใช่ไหม
อ๋อใช่ครับผมก็เป็นซีรีส์ครับผมซีรีส์โลกทั้งใบให้นายคนเดียวครับ The Series ก็ตอนนี้ก็ไปเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ที่กำลังเปิดกล้องเลยเพื่อ คิว2คิวนี่เองนะครับแล้วก็อยากให้แฟนๆ รอติดตามรับชมด้วยเป็นละครที่ซีรีส์ที่เข้มข้นมาก
งั้นให้กับ
ครับผมก็ขอฝากตัว Oppo A93 ด้วยนะครับผมรับรองว่าราคาเนี่ยจับต้องได้แล้วก็สเปคแรงแน่นอนคุ้มค่าแน่นอนครับ
ครับ ยังไงก็ฝาก Oppo A93 ด้วยนะครับ นำไปใช้นะครับรับรองว่าโอ้โห อัปเกรดขึ้นกว่าเดิมกว่า A92 เป็นตัวท็อปของซีรีส์
ครับ
A เลยครับผม
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อินเสิร์ตหน่อย